เห็นภาพแบบนี้แล้วนะคะ ช่างเป็นความสุขความสดใสของเด็กๆ ที่อยู่คู่กับตุ๊กตาเหลือเกิน ในช่วงคนดีวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องกิจกรรมจิตอาสา ซึ่งไม่ใช่เป็นแค่กิจกรรมในระดับประเทศใดประเทศหนึ่งนะคะ เริ่มต้นที่เกาหลี แต่ว่ากำลังขยายโครงการนี้ออกไปยังเด็กๆ ที่ต้องการความช่วยเหลือ ต้องการเยียวยาในเรื่องของจิตใจที่อ่อนแอและเจ็บปวดทั่วทั้งโลกเลยก็ว่าได้ แต่ก็กำลังขับเคลื่อนไปในหลาย ๆ ประเทศอยู่ในเวลานี้ แล้วก็มาถึงประเทศไทยด้วยนะคะ นั่นก็คือการทำตุ๊กตา Corny Doll ค่ะ วันนี้แขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยกับเราในรายการนะคะ เริ่มกันที่ท่านแรกค่ะ คุณโดยองคิม ซึ่งเป็นผู้อำนวยการองค์การ Worldshare ประจำประเทศไทยนะคะ และอีกท่านหนึ่งค่ะ เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการองค์การ Worldshare ประจำประเทศไทยนะคะ สาวไทยของเราเอง คุณจันจิราคืนมาเมืองค่ะ ดูนึกว่าเป็นเกาหลีทั้งสองท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
안녕 하세요
อ่า
안녕하세요
โอ้เก่งมาก
เดี๋ยวผมผมไปเรียนมานะเนี่ยตะกี้
อ๋อจริงเหรอ เยี่ยมเลย May I call you คุณคิมนะคะ
เรียนมา ครับ
ค่ะ
ค่ะ First question
โอเค
uh, What is your inspiration in the organization to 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 make um, the Corny Doll? What is Corny Doll?
Uh, um, first,
Yeah.
uh, there are many, so many children suffering from disease like malaria and AIDS.
Malaria and AIDS.
And yes, around the world.
Yeah.
And besides, they have mental problem too,
Mm.
uh, from, <laughs> from child abuse and poverty. So this is why Korea WorldShare started this campaign, Corny Doll campaign, to support children's mental problem and mental health and emotional stability.
Yeah.
Yes.
Yeah.
And also, Corny Doll can be their good friends by sharing their heart together.
ค่ะ
อืม
ก็เป็นโครงการที่ทางองค์กรของเขานะคะ ซึ่งอยู่ที่ประเทศเกาหลี
เกาหลีใต้
ใช่
เขา
ครับ
ค่ะ
ได้ได้ริเริ่มขึ้นมาจากการเห็นความเจ็บปวดของการระบาดทั่วโลกของโรคมาลาเรีย
ของมาลาเรีย
โรคเอดส์
ค่ะ
Yes.
เป็นต้น ซึ่งก็นั่นทำให้เกิดผลกระทบในจิตใจของเด็กๆ ก็เลยอยากจะช่วย ก็เลยคิดว่าตุ๊กตานี่แหละเหมาะกับ
Yes.
ใช
เด็กๆ
่
Yes.
And what is Corny Doll? What is um
Made from
material?
ก็
ครับ
Mm-hmm.
คืออ่า
ครับทำมาจากอะไรครับ
ทำมาจากอ๋อก็คือเส้นใยเอ่อข้าวโพดค่ะ
Yeah. เส้นใยข้าวโพด
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่มันคือถุงเท้า
มันคือถุงเท้าที่ทำมาจากเส้นใยข้าวโพด
มันคือถุงเท้าที่ทำจากเส้นใยข้าวโพด
อืม
ค่ะก็เราเห็นว่าอืมไม่อยากให้มันเป็นมลเอ่อมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมเ
ครับ
อืม
พราะฉะนั้นเลยเลือกวัตถุดิบนี้แล้วมันก็ด้วยคุณสมบัติของมันเนี่ยสามารถเอ่อย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติภายในหนึ่งปีเวลา
อ๋อครับ
ทิ้งไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ไม่กลายเป็นขยะ
ใช่ไม่กลายเป็น
Yeah.
อ่าครับ
ขยะแล้วก็เวลาสัมผัสอ่ะมันนุ่มมันรู้สึกอ่อนโยนและ
เออน่ารักด้วยหน้าตาก็น่ารัก
ใช่แล้วจะไม่เป็นอันตรายต่อผิวของเด็กค่ะ
ครับ อ๋ออันนี้เหมาะเหมาะเหมาะกับเด็กวัยไหนฮะ
อืม อ๋อที่จริงก็ตั้งแต่อ๋อสักสามสี่ขวบตั้งแต่เริ่มเล่นแต่ที่จริงคือ
จริงปฐมวัยนะตั้งแต่เด็กๆทารกไป
ใช่ปฐมวัยค่ะตั้งแต่เด็กๆ
อ๋อ
จนถึงอนุบาลประถมต้น
ส่วนใหญ่อืมใช่แล้วไม่เป็นอันตรายต่อเด็ก
พอพอชั้นประถมเนี่ยเริ่มทิ้งแล้วนะ
ครับ
ตุ๊กตาใช่ไหมคุณเจก
ใช่
ใช่ใช่เราเลยคิดว่าเอ๊ะถ้าพอเด็กเริ่มทิ้งปุ๊บเราเราก็เลยมีเอาเอ่อวัตถุดิบนี้ดีกว่าเพราะว่าเอ่อมันน่าจะดีต่อมลภาวะไอสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ใช่
ค่ะ
เราจะยัดเอ่อข้าวโพดลงไปข้างในด้วยเพื่อที่ว่าทิ้งไปปุ๊บเมล็ดข้าวโพดจะกลายเป็นต้นต้นข้าวโพดอ่า
ต้นข้าวโพดได้อีกอ๋อหมายถึงว่าจะออกมาตามตุ๊กตัวตุ๊กตาอย่างนี้ได้เลยเหรอฮะ
ใช่ก็คือตอนที่มันย่อยสลายลงไปแล้วอย่างเงี้ย
อ๋
อ๋
ค่ะอ่า
อก็กลายเป็นต้น
อ
ต้นข้าวโพดใช่ค่ะ
ข้าวโพดขึ้นมา ครับตรงนี้จะช่วยในเรื่องจิตใจของเด็กในแง่มุมไหนบ้าง
อืม
อืม
ก็ที่จริงก็อย่างที่คุณคิมพูดไปใช่ไหมคะก็ตุ๊กตาก็ถือว่าเป็นเพื่อนที่ดีของเด็กบางทีเขาไม่มีใครครอบครัวอาจจะไม่เป็นเด็กกำพร้าหรืออะไรเงี้ยคือเขาก็สามารถคุยกับตุ๊กตาก็คือเหมือนตอน
เป็นเพื่อนของเด็ก อืม
อืม
ที่เราเป็นเด็กอะเราก็
อืม
นั่งเล่นกับตุ๊กตา
ใช่
ครับ
ก็เหมือนว่าเออเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีของเขา
เออเหมือนเหมือนกับเป็นเพื่อนของเขาด้วยเออ
แล้วใช่ใช่เป็นเพื่อนของเขา
อืม
ครับ How can we join this project?
Uh, how?
อืม
Mm, uh, we are going to have this event on this Saturday.
Yes. อ่าฮะ
อืม
So, uh, we, uh, people who want to join this campaign just call us
อืม
and they visit our office too.
อืม
ครับ
Yes.
อืม
อ่า
And also your social social media, social network, do you have?
ก็คือ
Oh, yeah, sure.
ครับ
Our website and our Facebook page.
นี่ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นให้หน้าจอด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับคือผม
คะคนที่อยากจะ
Worldshare
คือ
มีส่วน
Thailand
ผมถามคุณคิมว่าเราเราจะสามารถจะมีส่วนร่วมโครงการนี้ยังไง
ร่วม กับโครงการ
อ่า
บ้างก็พี่หนิงก็อธิบายเพิ่มเติมด้วยนะฮะว่าว่าก็มี Facebook แล้วก็มีเว็บไซต์คือเราต้องการจิตอาสาที่จะมาช่วยกันประดิษฐ์ตุ๊กตานี้ใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ค่ะก็คือวันที่
ครับ
สิบเก้า มีนาคมนี้นะคะที่ศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีประจำประเทศไทยที่สุขุมวิทนะคะก็
ฮะ ครับ อืม
ค่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังเปิดรับสมัครอยู่แต่ว่า เต็มแล้ว
เออ
อ้าวเต็มแล้วล่ะ
คือเปิดเปิดได้ปุ๊บ
เปิดปุ๊บเต็มปั๊บ
ปุ๊บ เพราะว่า
ต้องการกี่คนเหรอฮะจริง
ที่จริงคือตอนนี้มันเป็นครั้งแรกในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเราก็เลยรับไม่เยอะมากจำกัดก่อน
จำกัด
แต่ว่า มีคนสนใจเยอะมาก
ๆสนใจมาก เยอะมาก
โดยเฉพาะคุณคุณแม่หรือว่า <laughs> เอ่อผู้หญิงส่วนใหญ่ก็โอ๊ยจะพาลูกๆมาด้วยใช่
ลูกๆไปลองทำไปประดิษฐ์ไปอะไรคือคือทาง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 องค์กรเนี่ยจะเตรียมอุปกรณ์ให้หมดเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
คือเขาไปแต่ตัวแล้วก็ไปช่วยกันทำเราเราเราตั้งเป้าไว้กี่ตัว
ไปแต่ตัว ก็คือตอนนี้ประมาณ สามสิบ ตัวก่อน อย่างแรกเราอยากเห็น feed ครั้งแรกเราก็แบบ เอ๊ะ
จะมีคนมาช่วยไหมอื
จะมีคนคนมาไหม มันเป็นเรื่องแบบเย็บปักถักร้อย
ม
เราก็แบบเอ๊ะ
ใช่ใช่ฮะ
ยังไง แต่ปรากฏว่าได้รับ feedback ดีมาก
ครับ
ก็ตอนนี้ก็ในในอนาคตเราก็จะมี โปรเจกต์นี้ต่อไปค่ะ
ครับ
ค่ะ
เออตัวหนึ่งนี่ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ฮะถ้าเกิดคนคนไม่เคยทำเนี่ย
ประมาณ สองชั่วโมงค่ะสองถึงสามชั่วโมง
สองชั่วโมงอ๋อ
แต่ถ้าเป็นเด็กๆอาจจะสามชั่วโมง
อืม
แต่ว่าเราก็จะสอนสอนด้วย
อืม
เตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างให้ด้วยอืม
ค่ะ ทีนี้พอทำเสร็จแล้วเอ่อพอไปถึงเนี่ยไปแต่ตัวอาสาสมัครไปแต่ตัวคือครั้งนี้ครั้งแรกนะคะนำร่องกันก่อนวันที่สิบห้ามีนาคม
สิบเก้า
สิบเก้าสิบเก้า
ใช่ไหมคะ สิบ
สิบเก้า
ค่ะ
สิบเก้ามีนาคมใช่ไหมคะพอไปถึงเนี่ยไปแต่ตัวมีมีวัตถุดิบอะไรให้หมดเลย
ครับ
ค่ะ
มีคนสอนพอทำด้วยกันเสร็จปุ๊บเอาไปแจกที่ไหน
ก็คือเราก็มีเอ่อเด็กๆที่เราให้การสนับสนุนอยู่ในต่างจังหวัดนะคะ
อ๋อ
ก็ก็มีอยู่แล้ว แล้วก็เราก็จะนำตุ๊กตาเหล่านี้เนี่ยไปมอบให้ ส่วนใหญ่จะเป็นทางภาคอีสานค่ะ
อ๋อ
ครับเออ
อืม
Why do you choose Thailand to to do this project?
Um, a Corny Doll campaign is very active, actively in progress in Korea, and we are sending dolls to the children in many countries.
อืม
And when I first came to Thailand, I realized that the children who we support here are living in very bad conditions and they need more emotional stability. So we, we planned this project, and we want Thai people can join and Thai people can support by themselves for Thai
Yeah.
อืม
children.
อืม
ใช่ค่ะ
Because Thai people like
ใช่
sharing their heart,
<laughs>
volunteering work, and
ใช
ครับ
่
yeah, joining activities.
โอ้ด้วยความที่ที่คนไทยเขามองเห็นคนไทยว่าเป็นคนจิตใจดีก็ชอบมีส่วนร่วมเป็นคนมีน้ำใจอะไรต่างๆแต่เรื่องจริงนะฮะคนไทยเนี่ยคือคือ
ใช่ค่ะ
งานบุญงานกุศลจิตอาสา
งานอะไร ขอให้บอก
ใช่ไหม
ขอให้บอก
ขอให้บอกและพร้อมที่จะจะช่วยตลอดเวลาในการเป็น volunteer หรือการเป็นจิตอาสาแบบนี้เขามองเห็นโอกาสตรงนี้
ใช่ ใช่
อืม
แล้วก็ยังมีเด็กที่ยังขาดโอกาสแบบนี้มากมายปรากฏว่าเปิดรับกี่วันฮะ
อืม
วันเดียว
อ๋อ
วันเดียวเต็มเลยสาม
ประมาณ ค่ะสองวันแต่ว่าก็โทรมาเรื่อยๆตลอดลูก
สองวัน ทุกคนอยากทำหมด
อย่างนี้เราก็ควรจะควรจะรับเหมือนกับเป็นเครือข่ายเอาไว้ถูกไหมคะคนที่
ใช่ รู้สึก ใช่ค่ะ
อืม
ติดต่อเข้าไปเราให้ช่องทางติดต่อเข้าไปอย่างน้อยก็น่าจะเป็นแบบเป็น member หรือว่าเป็น
ค่ะ
สมาชิกเครือข่ายเวลาที่จะทำอะไรเนี่ยมีฐานข้อมูลระดมกำลังกันได้ง่ายๆเลยแบบนั้นเป็นไปได้ไหมคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
โครงการต่อไปจะเป็นอะไรคะ
ก็ที่จริงนอกจาก Corny Doll ที่เราจะยังทำต่อไปนะคะ เราก็มีโปรเจกต์ที่เราทำที่ประเทศเกาหลีอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็คืออ่าอันนี้ก็
อ่า
นี่เป็นอะไรฮะ
เป็น เป็นผ้าอนามัยแบบคอตตอนค่ะคือเราจะทำกิจกรรมเย็บผ้าอนามัยแบบนี้ส่งไปให้เอ่อเด็กผู้หญิงที่แอฟริกาค่ะ
ผ้าอนามัย ค่ะ
รู้หรือเปล่าคะแบบที่แอฟริกาคือเขาอาจจะไม่มีเงินในการซื้อผ้าอนามัย
อืมอืมอืม อืมอืม ใช่
ใช้แล้วทิ้ง
อืม
เคยรายงานข่าวว่าเขาขาดแคลนเรื่องพวกนี้
แบบเรา ใช่ ใช่แล้วคือเขาต้องเอาผ้าเศษผ้าหาเศษผ้าจากข้างถนนหรือว่าเอ่อที่เหลือใช้อะค่ะมาใช้แทน
อืม
เราก็เลยเอ่อทำ
อืม
ผ้าอนามัยคอตตอน
อืม
ขึ้นมา แล้วก็สามารถใช้นำนำไปใช้ได้ใหม่อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็อาจจะมี
อ๋อคือพวกนี้คือซักได้ใช่ไหมฮะคือเอาไป
ซักได้ค่ะ
ซักได
ซักได้หมุน้เวียนซักได้
แล้วก็สะอาดด้วย
ใช่
อีกอีกอันนึงก็เป็นเอ่อ
อ๋อ
ชุดคลุมเด็กทารกค่ะเพราะว่า
อ๋อเสื้อเด็กทารก
ใช่ก็คือตอนนี้ยังยังไม่สมบูรณ์นะคะ แต่เรามีอุปกรณ์แบบ น่ารักน่ารักเอ่อแล้วก็เราจะเอาไปมอบให้กับเอ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
Cute. อ่
ค่ะเพราะ
อืม
า
ว่า
ที่ไหนฮะหมายถึงเอาไปมอบที่ไหนฮะ
เอ่อ เริ่มแรกเนี่ยมาจากเกาหลีก่อนเพราะว่าเกาหลีหนาว แล้วก็คือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอาจจะไม่มีเงินในการที่จะซื้อเสื้อผ้าที่อบอุ่นให้กับ
อืม อืม
น้องเอ่อลูก
ทารก
ลูกๆ
อะนะคะแล้วก็
น้อยอืม
อ่า
มีเด็กหลายคนที่เขาเสียชีวิตเอ่อ สภาวะอุณหภูมิกายต่ำอะค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็เลยต้องเราก็เลยคิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมา
ค่ะ
ซึ่งในอนาคตเนี่ยคนไทยก็สามารถมีส่วนร่วมในการทำแล้วก็เราก็สามารถนำไป ส่งไปที่แอฟริกาหรือประเทศที่ต้องการได้อะ
ก็คือช่วยกันตัดเย็บคือจริงๆเราอยากจะขอแรงมากกว่าใช่ไหมฮะถ้าฟังดูแบบนี้นะฮะ
ใช่ เย็บ ใช่ค่ะคืออุปกรณ์เรามีหมดแล้วแต่ว่า
อ๋อเราไม่มีแรงงานที่จะ
ช่วยกันเย็บ
ไม่มี
ช่วยกัน
ใช่
คนต้องการ
ทำ
ใช่
จิตอาสา เพราะฉะนั้นเนี่ยสมัครมาทำตุ๊กตาที่ผลิตจากถุงเท้าที่ทำจากเส้นใยข้าวโพด
ใช่
Corny Doll รอบนี้ไม่ทันแล้วก็เตรียมตัวไว้นะคะ เป็นเครือข่ายกันไว้กับทางองค์กร แล้วก็ต่อไปก็จะได้มาทำกิจกรรมอื่น ๆ ที่เป็นจิตอาสาด้วยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
Do you have anything else to tell us?
Oh, I we we just want give a hope to children
Yeah. อื ม
for their better, better life, and also we believe that not only by ourselves,
Yeah.
with more people, many people can,
In the world. อืม
yes, make a good world together. Yes.
Yes
โอ้โหเป็นคนสวย
<laughs>
ค่ะ
และยังจิตใจดีอีกนะฮะ
คนสวยจิตใจงามนะคะก็หวังว่าอยากจะช่วยกันดูแลคุณภาพชีวิตยกระดับของเด็กๆทั่วทั้งโลกจากพวกเราเอง
สวยจิตใจงามมากนะฮะ เด็กๆให้ดีขึ้น อ๋อ
แล้วก็จากคนทั่วทั้งโลกที่จะเป็นจิตอาสากันองค์กรเขาก็เป็นองค์กรส่วนหนึ่งเท่านั้น
ใช่ ครับ
แต่จริงๆเราต้องช่วยกันนะคะ สุดท้ายคุณบีอยากจะเสริมอะไรสุดท้ายค่ะ
คุณบีฮะ
ค่ะก็ในฐานะที่เราก็เอ่อ เป็นองค์กรที่จิตอาสาใช่ไหมคะแล้วเราก็ทำงานอยู่ในประเทศไทยเราก็อยากจะให้คนรุ่นใหม่เนี่ยมีโอกาสในการเข้ามีส่วนร่วมในการแบ่งปันให้กับสังคมมากขึ้นถึงแม้ว่าเอ่อจะ ยุคสมัยจะเปลี่ยนไปคนไม่มีเวลาแต่ว่า
อืม
ผ่าน Worldshare เนี่ยก็สามารถให้ได้
อืม เป็นสื่อกลางให้ได
เป็นสื่อกลางให้ได
คือจริงๆไม่ต้อง
้
้
มีเงินอะไรมากมายขอแรงที่เราพอจะช่วยให้ได้นิดเดียวขอเวลานิดเดียวก็สามารถช่วยเหลือคนอื่นทำบุญได้แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ ขอแรงใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าครับ
น่ารักมาก ๆ เลยวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ Thank you for your coming
Thank you.
to my um, program นะคะ
Oh, thank you.
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณคุณวินด้วย
ขอบคุณมากครับ
มากค่ะ
นะคะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
มาก ๆ
ครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
น่ารักมากๆนะฮะสัมภาษณ์ทั้งสองท่านนี้นะครับ พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามาดูเรื่องของเส้นชัยไปถึงฝันกันบ้างนะครับพาไปดูนักกอล์ฟมือ สี่สิบสี่ ของโลกที่เป็นคนไทยนะครับทุกวันนี้ยังมีจิตอาสาช่วยสอนน้องๆเยาวชนที่เป็นนักกอล์ฟรุ่นใหม่อีกด้วยเป็นใครช่วงหน้ากลับมาดู